สวัสดีครับอยู่กันในเกม Backpack Battle นะครับไปวันนี้เดี๋ยวแก้ตัวกันหน่อยเมื่อวานเราแบบอยากเล่น rapier นะแต่ออกมาเป็น Bloodthorn ซะอย่างนั้นนะครับโอเคผมได้ขวดยามาอันแรกเลยนะน่าจะได้ใช้ แล้วก็เดี๋ยวเอา whetstone มานะครับเอามาไว้ buff ใช้ต้นเกมเพราะว่ากว่า rapier จะมาเนี่ยมันนานมากเลย ต้องหาอาวุธต้นเกมกลางๆเกมเอามาเล่นก่อนนะฮะไม่งั้นนี่คือแตกเลยถ้ามัวแต่รออ่ะเจอไม้กวาดมาครับแล้วก็กล้วยหนึ่งใบมีเห็ดนิดหน่อย poison มาแต่เรามียานะครับไม่ติดปัญหาอะไร โอเคครับได้อัปเกรดยาแล้วฮะขยายช่องนิดนึงเนาะแล้วเงินก็เกลี้ยงนะครับอ่ะหินหนึ่งอัน อ่ะอันนี้ไม้กวาดมาดาบมาครับเรามีดาบอันเดียวอาวุธเดียวเจอ2อาวุธเข้าไปยาจะเอาอยู่ไหมก่อนโอ้โหแล้วติดคลีด้วยอ่ะกระดกยาเลยฮะเลือดห่างกันไม่เท่าไหร่เรามี regen นิดหน่อยพอยื้อได้อยู่นะครับกล้วยมีอะไรก็คล้ายๆกันหมดยกเว้นแค่ไม้กวาดกับมี regen ห่างกัน10 HP Funny Pack มาฮะมาเพิ่มความเร็วนะครับ 10% whetstone มาวางเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวผมเล่นดาบ2อันดีกว่า damage มันน้อยมากๆเลยฮะ Wooden Sword นะครับมันเอาไว้อัปเกรดมันถึงจะเก่งนะฮะ damage มัน1 ถึง 3เองถ้ามีอันเดียวก็คงจะไม่พอนะฮะคงจะแตกแล้วมันก็เอาไปใช้ buff ให้กับอาวุธอื่นได้นะฮะก็เดี๋ยวทำไว้เลยเดี๋ยววางกระเป๋าแน่นอนนะครับแล้วก็ buff ความเร็วแค่อันเดียวพอ นี่เจอ2ดาบเหมือนกันแต่มี2กล้วยฮะมีเป็นถุงมือมาเร่งความเร็วให้กล้วยนะครับได้ทั้ง heal ได้ทั้ง stamina ฮะ clover 1เหมือนกันอ่ะลองดูครับเขามี healing herb นะครับก็จะได้ regen มาก่อนตั้งแต่ต้นๆเลยเรามียาฮะต้องรอกินก่อนถึงจะได้ regen นะฮะอ่ะโอเคได้อยู่ยาวไปครับ3รอบแรกคือไม่แพ้ถือว่าโอเคครับเปิดมาสวยครับ เพราะหลังจากนี้มันจะเริ่มแพ้รัวๆแล้ว อาวุธเราจะมีอยู่เพียงแค่นี้ฮะไม่กี่อันนะครับก็เหลือ8บาทเก็บเงินนะครับไป เข้าสู่รอบที่4ครับก็เนี่ยฮะมันจะเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าอาวุธจะมีการอัปเกรดขึ้นมาแล้วคนนี้กำลังจะขึ้น Falcon Blade เลยนะฮะแล้วก็มี Corrupt Crystal มาอันนี้ยังอาวุธเดียวอยู่นะครับโอเคฮะ อ่ะเราไป Hero Sword ก่อนนะครับซึ่งมันเอาไปวางคู่กับอาวุธอื่นๆได้เลยรอบๆเนี่ยมันก็จะบวก damage ให้2นะครับคล้ายๆกับใช้ whetstone 2อันเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันตีได้ขึ้นมานะฮะ clover ฮะเดี๋ยวผมสต็อกไว้นะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้เยอะเลยโดย rapier เนี่ยมันจะใช้ clover ฮะหรือค่า luck นั่นเองครับในการเปลี่ยน lucky clover ครับเป็น damage นะครับคือมันจะหายไปแน่ๆ อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้เท่านี้ครับพยายามจะไม่สุ่มเยอะนะฮะรอของ rate godly มาค่อยเริ่มสุ่ม เจอ shovel ครับ โอ้โห และดาบใส่มาเป็น Corrupt Prison ด้วยนะฮะ คือถ้าเราเลือดน้อยปุ๊บเราก็จะโดนแหละ มีโล่อันหนึ่งฮะมาป้องกันความเสียหายได้นิดหน่อย มีกล้วย 2 ใบ และก็ garlic นะครับ สร้างโล่ขึ้นมา สร้างค่าบล็อกขึ้นมา และปัญหาผมตอนนี้เริ่มมาแล้วฮะ stamina ไม่พออู damage กำลังไปได้เลยฮะ ถ้าแบบได้ตีลื่นๆนะ ก็จะพอชนะได้ครับที่กลางคืนเลยฮะ เรียบร้อย โอเค และยิ่งเลือดน้อยยิ่งโดนแรงด้วยนะอ่ะ ได้ถุงมือครับ ไปต่อที่ Falcon Blade ได้ มีกล่อง gem นะครับ อยากได้อยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้เอาชีวิตรอดยังไม่ได้เลยนะฮะ มันเริ่มจะไม่ไหวแล้วและ1%ครับตอนนี้ godly อดทนอีกสักนิดนึงนะฮะ เรามีหัวใจอยู่อีก 4 และในตอนนี้ Falcon Blade มันก็โดน nerf ไปทำให้ stamina มันใช้มากขึ้นนะครับ stamina ใช้ 1 cooldown 2ครับ วันนี้ผมจะใช้แค่ Falcon Blade นะ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อที่ Rapier วางคู่กันนะครับเร่งความเร็วการโจมตีอะ Stone Skin Potion นะครับ เดี๋ยวเอามาอัปเกรดได้นะฮะ เรามีหิน 2 ก้อนเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวท้ายๆเกมก็น่าจะได้ใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเสื้อกล่องเสื้อเกราะ โอเคครับ มีน้ำ stamina นะฮะ ผมว่าผมจะเล่น 2 อาวุธนะวันนี้ ได้ Falcon Blade มาช่วยในการ buff stamina มันอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็เรามีกล้วยอยู่พอดีครับ เราเอาขึ้นอัปเกรดไปเลย จะได้แบบ stamina ได้เยอะขึ้นเนาะ อ่ะ1ขวดครับ1ขวด Stone Skin นะฮะ ลิงก์กับขวดยาแล้วขวด stamina เท่ากับว่าถ้าผมกระดกขวดยาหรือกระดกขวด stamina ผมจะได้โล่ขึ้นมานะฮะอ่ะลองดู แล้วพอโล่มันเกิน 20โอเค ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้คือเป็นวิธีการสร้างค่าบล็อกนะ <laughs> โดยไม่ต้องหาเสื้อนะฮะ มันช่วยประหยัดช่องไปได้เยอะเลย แล้วก็ยายอ่ะยังไงก็ได้ใช้นะครับ ให้มันลิงก์กันอยู่อย่างเงี้ยว่าดีมากๆเลยในตอนต้นเกมนะครับแล้วอย่างที่ทราบกันดีเนาะช่องมันไม่พอนะครับต้นเกมไหนจะต้องซื้อกระเป๋าไหนต้องซื้อเสื้อ มันจะไม่มีของป้องกันเลยนะครับขวดยานี่จะช่วยได้ดีมากๆเลยนะครับอ่ะ lightsaber มาทำไม 12 บาท เอานี่ดีกว่าฮะ Acorn Collar นะครับ อันนี้จะมาบวกในเรื่องของ Critical อ่ะขยับขยับ แยกโซนขวดยาไปเลย ไปอยู่ตรงนู้นเลยนะฮะเราจะใช้สูตรสร้างค่าบล็อกแบบไม่ต้องใช้เสื้อเกราะโอ้แต่รอบนี้เจอไอ้นี่ด้วยกูเบิร์ตฮะกูเบิร์ตเป็นอะไรที่ฮิวแรงมากเลย ไหนจะมีสับปะรดฮะ มีการ regen อีก 2 นะครับ โอ้โห รอบนี้น่าจะแตกฮะ นี่สร้างโล่มาเต็มที่แล้วนะครับ damage เราไม่เพียงพอฮะ shovel 2 อันเนาะ stamina เขาหมุนไม่ทันก็จริง แต่ตอนนี้กลางคืนแล้วนะฮะโดน fatigue damage เข้าไป โอ้โห และตาบอด 13อดทนไว้ อดทนไว้ <laughs> รอ rapier อ่ะอาชีพฮะเราจะหยิบมาเป็น hunter นะครับ เพิ่ม critical damage และที่สำคัญกว่านั้นมันสามารถสร้าง clover ได้ด้วยฮะ มันเอาไปเข้าคู่กับ rapier น่าจะค่อนข้างดี และตอนนี้ผมได้ถุงมือใหม่อันหนึ่งทำขึ้นเป็น Falcon Blade ได้แล้วนะครับ ผมล็อกรองเท้าไว้นะฮะคิดว่าน่าจะใช้มันจะได้ค่าบล็อกมาได้ Empower มาได้ Clover มานะครับช่วยให้ได้ตีแรงขึ้นได้ Clover ด้วยฮะรอบนี้ครับเจอ Falcon Blade มาและก็ Critical ครับแล้วก็เน้นสร้างไปเป็น Clover นะฮะมีกูเบิร์ตมาช่วยฮิวฮะกล้วย2ใบอันนี้พยายามจะขึ้นเป็น Cross Blade อยู่เสร็จไปแล้ว1ครับขาดอีก1ฮะอ่ะตอนนี้ Fatigue ทำงานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหถ้าไม่ติด stamina หมดนะพอได้ลุ้นนะครับ แหมพลาดอ่ะเราได้ดาบ buff แล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่ดาบที่จะมาเป็น content หลักนะฮะเอามา buff ความเร็วการโจมตีหรือ buff cooldown ให้มันเร็วขึ้นนะฮะซึ่งจะเร็วขึ้น 35% เลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวหยิบรองเท้ามา แครอทก็สำคัญนะครับเอามาลบล้าง debuff แล้วก็มันจะ empower ให้ด้วยนะครับอ่ะหมดหมดเหมาหมด <laughs> ยังไม่ได้สุ่มหาเลยครับคือหยิบแต่ของที่ว่าน่าจะต้องใช้มารอไว้ก่อนอย่างน้อยเรามี Falcon Blade ครับช่วย damage อยู่นะฮะรอบนี้เจอแครอทมาฮะแครอทกูเบิร์ตแล้วมี Falcon Blade เหมือนกันอ่ะเราตีอย่างรัวชนะไป ซ่อมขวดยามาแล้วครับ Potion Belt อันนี้ก็สำคัญนะฮะมีโอกาส 30% ในการได้รับเอฟเฟกต์ขวดยาอื่นๆฮะโดยไม่เสียน้ำด้านใน Funny Pack มาอีกมี Mana Orb ครับลดราคาฮะ Mana Orb นี่ก็โอเคอยู่นะเพราะว่า mana เราจะขาดและเราต้องการหนังสือ Book of Life นะครับในการกันตายบลูเบอรี่น่าจะสร้างไม่ทันนะครับก็ต้องการ Mana Orb อยู่แต่ตอนนี้คือจริงๆมันยังไม่สำคัญมากอะแต่ลดราคา <laughs> อ่ะหรือจะไป content Mana Thirst ดี ไม่เอาดีกว่านะครับวันนี้มันสายเคลียร์มันไม่ใช่สาย Light Spider นะครับมันแบบคนละสายแต่จะเล่นจริงๆมันก็เล่นได้นะครับแต่ไม่เล่นดีกว่ามันไปไม่สุดนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวหยิบมาเป็น Funny Pack เนาะแล้วก็เงินเหลือ5บาทน่าจะทำอะไรไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราหยิบ Mana Orb มาแก้ขัดเนาะ ขายยังได้ราคาแบบ3บาทเท่าเดิมนะครับเท่าที่ซื้อเพราะว่าซื้อมาราคาลดราคาแล้วรอบนี้ครับขวดมาฮะขวด3ขวดเลยนะครับขวด Stone Skin ได้ค่าบล็อกเยอะมากเลยฮะแต่เราก็ตีเร็วอยู่ครับเคลียร์ค่าบล็อกไปอ่ะกระดกขวดยาเราบ้างละเรียบร้อยฮะ นี่รอดมาได้ด้วยขวดยาแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆมันไม่ควรจะยืนได้เลยแต่ขวดยานี่เลยครับคือสร้างค่าบล็อกขึ้นมาแล้วมันก็ combo ต่อๆกันไปนะครับพอมีค่าบล็อกเกิน20มันก็ต่อเนื่องให้เลยอ่ะ Cross Blade จะทำดีไม่ทำดีผมเจอ whetstone อันหนึ่งนะครับแต่เราต้องการอีก3เลยซึ่งท้ายเกมเนี่ยมันหายากมากๆเพราะว่า rate มันน้อยนะครับเผลอๆผมอาจจะได้ rapier ก่อนที่ได้ whetstone ครบอีกเพราะงั้นช่างมันนะครับ มีเป็น bow and arrow เดี๋ยวนี้ใช้ stamina แล้วอะคงจะไม่เอานะครับเอาเป็นแครอทแล้วกันได้ empower ด้วยได้ลบล้างสถานะผิดปกติด้วยครับตอนนี้เราไม่มีอะไรลบล้างเลย รองเท้าคู่ที่2ฮะลดราคาด้วยมา Funny Pack ครับลดราคาฮะแล้วก็มี Healing Herb มาต่อขวดยาที่ 2 ได้นะครับเดี๋ยวต้องหาขวดยาใหม่ 6 บาทน่าจะหมดกับไอเนี้ยหมดเลย นี่ยังไม่เข้าสู่คอนเทนต์หลักสักที หา <laughs> อาวุธยังไม่เจอนะครับก็ค่อยๆเล่นไปไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ฮะอ่ะอย่างน้อยตอนนี้เรามี Falcon Blade นะครับเจอกับ Falcon Blade เป็นการแต่ทีมเขาไม่มีโล่ฮะเรามีค่าบล็อกกันตายอ่ะกระดกไป <laughs> รอดมาได้ด้วยขวดยาตลอดมาอีกแล้วครับติดใจมากเลยว่ะ Stone Skin ปกติไม่ค่อยใช้ฮะแต่วันนี้คือเอาไป combo คู่กับขวดยาอื่นซึ่งมันจะสร้างค่าบล็อกได้เหมือนกันไม่ต้องรอเสื้อฮะ เสื้อมาแล้ววันนี้เดี๋ยวผมเล่นคอนเทนต์นี่ดีกว่าไม่เล่นเสื้อเอาขวดยามาสร้างค่าบล็อกแทน ผมต้องการ Potion Belt อีกหนึ่งอะวางขวดยาได้ไม่ลงตัวนะฮะก็เลยยังไม่ได้วางยังไม่ได้ใช้เลย อ่ะโอเคผมว่าน่าจะ สร้างได้เยอะขึ้นน่าจะสร้างได้เยอะขึ้นน่าจะพอถูๆไถๆเอาตัวรอดไปได้นะครับ8ถ้วยแล้วเนี่ยคอนเทนต์หลักยังไม่เข้าสักที เจอ Bloodthorn ครับมา2อันเลยฮะแต่เป็นทาง Pathfinder นะครับก็เลยอาจจะตีไม่แรงเท่าที่เราเคยเล่นกันเมื่อวานนี้นะฮะอันนี้มีดีที่ได้ต้านพิษครับแล้วก็ถ้าสร้างพิษจะได้ damage เพิ่มเติมแต่เขาไม่ได้สร้างนะฮะแต่ก็โอ้โหเกือบตายเหมือนกันได้ขวดยาช่วยชีวิตไว้นะฮะโอเค แครอทมาอีกแล้วครับแล้วก็ clover ฮะนี่รอนานแล้วเนี่ยไม่มาที Potion Belt ที่2ครับโอเคเดี๋ยวเราจัดพื้นที่ยานะครับค่อยว่ากันเดี๋ยวสุ่มหาคอนเทนต์หลักก่อน ไม่มาเลยฮะ Rift Saw Blade ก่อนแล้วกันนะครับมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันคือต้องการ damage เพิ่มเติมแล้วฮะ Falcon Blade เรามีดีแค่ตีเร็วเนาะอาจจะไม่ได้รุนแรงมันเอาไว้ buff มากกว่า อ่ะ Mana Orb ครับขายทิ้งแล้วกันนะครับ ผมจะเอาขวดยาฮะมาผสมต่อเรามี Healing Herb รออยู่ แล้วรอบนี้ก็เหลือ Fanny Pack เหลือ Acorn สองอันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่า Clover เราจะหายไปหลังจากที่ตัว Rapier มันใช้งาน Clover นะฮะไปเพิ่ม damage ให้ตัวเอง อ่ะจัดกระเป๋ายาเรียบร้อยรอบนี้เจอกับสายการ์ดทาโร่เลยครับแล้วก็มี Fatigue Damage 3 อันนะกลางคืนนี้แตกแน่ๆครับโอ้โหแล้วเพิ่มค่าบล็อกมาอย่างเยอะรีบตีรีบเคลียร์ก่อนกลางคืนครับกลางคืนเราจะแพ้อ่ะหมดแล้วครับการ์ดเขานะฮะ HP เราก็จะหมดแล้วกันกระดกรัวๆกระดกรัวๆจริงๆอ่ะจบ10ถ้วยแล้วเนี่ยยังไม่ได้ดีเลยคอนเทนต์หลัก หรือว่าคอนเทนต์หลักเราจะอยู่ที่ขวดยา <laughs> ขวดยาที่แบกมากเลยนะครับทำให้แบบรอดชีวิตได้หลายรอบเลย โอเคมาสักทีนะครับมาในราคา7บาทลดราคาให้ด้วยดีเลยไอ้นี่เราซื้อมา5บาทนะครับ Rift Saw Blade ได้ซื้อแบบลดราคามาส่วน stamina ถ้าเราใช้3อาวุธคาดว่าน่าจะไม่พอนะครับเพราะว่า1วิมันจะเด้งให้1 stamina เท่านั้นนะครับและตอนนี้เนี่ยเราใช้เกินมาแล้ว อ่ะเล่น 2 อาวุธนะฮะ ผมจะหยิบ Book of Life มาด้วย Book of Life เนี่ยมันกันตายได้นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ mana เราสร้างได้ช้ามากๆฮะ มีแค่อันเดียวเป็นบลูเบอรี่ และที่สำคัญกว่านั้นครับ Book of Life เนี่ยมันล้างค่าสถานะ blind ได้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็แบบเจอเยอะมากๆเลย ตั้งแต่ shovel เข้ามา อ่ะลองดูฮะ คอนเทนต์หลักของเรามาแล้ว clover เราจะไม่พอแล้วนะครับ รอบนี้ครับเจอกับสายแวมไพร์นะฮะอาวุธมาเต็มไปหมดเลยมังกร 2 ตัวและ buff ความเร็วเป็นถุงมือ Vampiric Glove อ่ะเรียบร้อยครับ จะเห็นว่า clover ผมเกลี้ยงเลย <laughs> critical นี่หายหมดเลยนะครับ โดยมันจะใช้3 clover ไปบวกเป็น2 damage และเป็นจนกว่าจะจบการต่อสู้ด้วย ก็ทำให้แบบตีได้แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่มีการใช้ clover แล้วมาคู่กับ critical ด้วยครับ มันก็เลยแบบแรงหน่อย เพราะงั้นเราต้องสร้าง clover ไว้เยอะๆนะฮะ แล้วก็ต้องมี acorn นะครับมาช่วย boost ในเรื่องของ critical ครับ เพราะว่า clover ที่เราเก็บไว้บวกอัตราการ crit เนี่ยมันหายไป มันจะเหลือน้อยลงนะครับ ใช้ acorn มาช่วยได้ ตอนนี้ก็มี 2 อัน เท่ากับว่า1 clover ผมจะได้ 15%เป็นอัตรา critical นะครับ โอเค Book of Life นะ มาล้างค่าตาบอดนะครับ มีกระเป๋าใบเล็กฮะ อันนี้เนี่ยมันจะสร้างค่าบล็อกให้ 4 วันนี้เราจะไม่เล่นเสื้อเกราะเลย ลองดูนะครับ ใช้ความสามารถของขวดยาแบบสร้างโล่ขึ้นมา เอาหมูมาอัปเกรดครับ จะได้ประหยัดช่องไปนะครับ แล้วก็หมูมันช่วยเพิ่มโอกาสครับของไอเทมที่ใช้โอกาสนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อาจจะยังไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวรอผสมเสร็จก่อน อันนี้ก็เป็นแวมไพร์ฮะแต่เป็นแพนดาโมเนียมเนาะมีเสื้อเกราะมาแล้วก็ใช้เป็นหอกครับ หอกทะลวงโล่ฮะค่าบล็อกเราจะหายแบบเร็วมากฮะถ้ามี ซึ่งดูเหมือนว่าเขาก็จะมีเป็นนี่ด้วยฮะของ unique ครับเป็นหินที่ทำค่าโคนะครับมา buff ให้กับแพนดาโมเนียมกับหอกฮะเวลาโจมตีเข้ามาก็ติดค่าโคไปอ่ะรอดตัว mana ไม่พอว่ะ สร้างได้แค่ 5 แค่ 6 เองนะครับ ต้องหาบลูเบอรี่เพิ่มเติมไม่ก็ mana orb ที่เพิ่งขายไปเอามาใหม่นะครับอ่ะ damage บางทีก็ไม่ cri นะครับ เพราะว่านี่ครับ cri chance มันหายไปเรื่อยๆ แต่มันได้ damage แบบพื้นฐานมาขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ โอกาส cri นี่น้อยลงทุกครั้งที่มีการใช้ clover อ้าวโอเคครับบลูเบอรี่เพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็นี่ครับหมูเสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาต่อกับไอ้นี่ฮะไอเทมอาชีพครับขวดธนูครับปกติมันจะโอกาส 50%ในการสร้าง clover นะฮะโดยมันจะสร้างให้ก็ต่อเมื่อไอเทมที่จุดเขียวทำงานก็จะมีโอกาส 50%เราจะเพิ่มโอกาสให้มันนะครับหมูจะมีหน้าที่ประมาณนี้เพิ่มโอกาสอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับโอกาสนะครับ อ่ะผมอาจจะต้องหาช่องเพิ่มเติมครับ ส่วนพืชผักนี้ก็เอามาช่วยลด cooldown ได้ฮะ เพียงแค่วางไว้ติดๆกันครับ แล้วก็ Fanny Pack ฮะมาอีก1ใบมี stamina stack ครับ อันนี้ก็โอเคอยู่ stamina เราอาจจะไม่พอแล้วก็ต้องการช่องอยู่พอดี ได้มาอีก1อันครับ กระเป๋าใบเล็กที่มีค่าบล็อกให้นะอ่ะโอเคฮะตั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอจัดกระเป๋าสักครู่หนึ่ง จัดออกมาประมาณนี้นะฮะคิดว่าน่าจะพอได้อยู่เสื้อเกราะวันนี้ไม่มีนะครับดูซิว่าจะไปรอดไหมรอบนี้เจอ Ripsaw Blade มาฮะเฮ้ยอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว เขาไม่มีค่าบล็อกนะฮะเราแบบเจาะแบบเจาะมันเลยอ่ะ <laughs> อ่ะนี่ครับจาก 50% นะครับเพิ่มเป็น 60% โดยใช้ไอ้เจ้าหมูเนี่ยแหละฮะมาช่วย buff ให้ครับมันก็ทำให้สร้าง clover สร้างค่า luck ได้ง่ายมากขึ้นนะฮะส่วน Pineapple ปกติจะ4วิมั้งตอนนี้เหลือแค่ 1.92 นะครับได้ฮิวได้ spike เราอาจจะไม่ต้องเน้นมากก็ได้ครับ Pineapple มีอันเดียวเพียงพอนะครับวันนี้เราไม่ได้เล่นสายสะท้อนนะแต่หยิบมาช่วยฮิวเฉยๆ clover ฮะได้มาอีก1อันนะครับกระเป๋ายาจริงๆอยากขยายนะแต่ดูแล้วมันไม่เพียงพอผมจะเอายาไว้แค่นี้นะครับแค่5ขวดนี่แหละสิ่งที่เราขาดอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือ gem นะครับยังไม่มี gem สักเม็ดเลย มีไข่ลดราคาครับแต่ไม่ทันแล้วฮะ2รอบสุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว อ่ะ gem มาแล้วนะครับกล่อง gem แล้วเดี๋ยวเราต้องหา gem แบบเม็ดใหญ่ๆนะครับในร้านค้านั่นแหละรอผสมคงจะไม่ทันได้ใช้งานนะฮะ โอ้โหมาอย่างเล็กเลยแล้วก็มี Fanny Pack มาฮะ Fanny Pack จริงๆก็โอเคอยู่ buff ให้พืชผักเนี่ยทำงานได้เร็วครับพอพืชผักทำงานได้เร็ว clover ก็ทำงานได้เร็วเช่นกันนะครับผมต้องการ clover จำนวนมากเลยในการสร้างอัตราการ critical แล้วก็ไป buff ให้กับตัว rapier นะครับ ใน gem เม็ดเล็กมาอันเดียว <laughs> gem เพิ่มความเร็วนะฮะสีเหลืองใส่ให้ rapier ไปได้ความเร็วมานิดหนึ่งรอบนี้เจอกับ Pathfinder นะฮะเป็น Bloodthorn มาเหมือนกันแล้วก็มี Falcon Blade มาช่วย buff ความเร็วการโจมตีเกือบแตกครับแล้วก็มีเป็น Book of Life ทำงานพอดีอมตะไปฮะอู้สุดยอดจังหวะมาแบบพอดีเลยถ้าไม่มี Book of Life นี่ผมแตกไปแล้วนะครับนะฮะต้องการให้ใช้งานแบบนี้นะครับไม่ใช่เริ่มต้นต่อสู้มาใช้เลยอันนี้คือมาในจังหวะดีมากๆครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับสีเขียวอ่ะแปะไปก่อนเดี๋ยวหา gem แบบใช้งานหน่อยพวกโล่พวกเสื้อเกราะอะไรวันนี้เราไม่เล่นนะฮะอันนี้คือคอนเทนต์เลยนะครับ <laughs> ผมจะลองแบบไม่เล่นดูจริงๆมันควรจะมีให้ชีวิตเนี่ยสุขสบายกว่านี้ครับอันนี้คือลำบากหน่อย <laughs> ได้ลุ้นหน่อยได้ลุ้นหน่อย อ่ะกระเป๋านี่ฮะมาสร้างค่าบล็อกได้ครับ1กระเป๋าเท่ากับ4ตอนนี้มี5ใบแล้วก็มาถึงก็20เลยนะครับ โอเค Perfect Topaz จบได้สวยๆไปฮะกล่อง gem ไม่ใช้แล้วฮะแล้วก็จบพอดีนะครับไม่มีอะไรค้างคาใจไปแค่นี้แหละครับ เจอ Magic Staff มาฮะมีเป็นอาชีพ Life Binder นะครับสร้าง mana staff ตีแรงๆมาคู่กับ shovel ฮะทำตาบอดครับอ่ะเราเจาะเกราะเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหแต่ค่า regen เขา24เลยนะครับโคตรเยอะเลยอ่ะเด้งเลือดแรงมากครับอ่ะโอเคฮะอมตะทำงานแล้วก็เรียบร้อย ข้อเสียของ rapier อย่างหนึ่งก็คือมันได้ gem เม็ดเดียวนะใส่ได้แค่เม็ดเดียว ส่วน cooldown ของ rapier 0.92 นะครับ นี่คือใส่ gem สีเหลืองให้แหละอ่ะ damage เรียกได้ว่าพอได้อยู่แล้วก็มาคู่กับสาย critical damage แรงขึ้นด้วยนะครับ มี acorn 2 อันฮะมาช่วยในเรื่องของอัตราการ critical นะครับ ถ้ามีแค่ Ranger Black อันเดียวไม่เพียงพอ ก็ประมาณนี้นะครับ คอนเทนต์ของเราวันนี้ก็จะมีเป็นขวดยาที่ช่วยให้เราแบบเอาตัวรอดได้นะครับในช่วงต้นเกมจนถึงท้ายเกมเลย ถ้าอยากสบายกว่านี้ก็หาเสื้อเกราะมาหนึ่งอันนะครับสบายกว่านี้แน่นอน ส่วน rapier ฮะหายากหน่อยครับต้นเกมเลยอาจจะต้องหาไอเทมที่แบบว่าช่วยทำ damage ในช่วงต้นเกมนะครับก็เลือกเป็น Falcon Blade ครับได้ใช้ยาวๆอ่ะเนี่ยฮะกระเป๋าใบเล็กมีทั้งหมด 5 ใบ มันจะสร้างค่าบล็อกให้ 20 พอ 20 ปุ๊บ ขวดยาทำงานเลย อันนี้คือแทนที่ไอ้เจ้าเสื้อเกราะไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ปกติขวด Stone Skin เนี่ยผมต้องรอให้เลือดลดก่อน stamina หมดก่อนถึงจะทำงานเนาะ แต่พอผมมีกระเป๋าครบ 5 ใบนะครับ ใบเล็กครบ 5 ใบมาเริ่มต้นค่าบล็อก 20 ปุ๊บ ขวดทำงานปั๊บ มีโล่ใช้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ไม่ต้องรอเลย ก็สำหรับใครแบบไม่มีช่องวางเสื้อที่ไม่พอฮะกระเป๋าตรงนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ขวดทำงานได้เหมือนกัน หรือว่าผสมกับยาอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้ค่าบล็อกมาจะได้ยืนได้นะอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะ สวัสดีครับ